พวกคุณน่าจะเคยเล่นเกมแนวนี้มาบ้างไม่มากก็น้อย และใช่ ผมเองก็ชอบเล่นเกมแนวนี้ จนวันหนึ่งผมก็เอะใจขึ้นมาว่า แท้ที่จริงแล้วเกม Open World ต้องกว้างแค่ไหนถึงจะเรียกว่า Open World วันนี้ผมได้หาคำตอบบนโลกจำลองที่แสนบันเทิง และพร้อมจะดูดวิญญาณคุณออกจากร่าง ถึงขนาดอดหลับอดนอนเพราะเล่นเพลินจนลืมเวลา ผมจะนับแค่บน พี ซี นะครับ และผมได้แบ่งตามหมวดหมู่ไว้ด้วยกันทั้งหมด ห้า หัวข้อ เพื่อไม่เสียเวลาขอเข้าเรื่องเลยดีกว่า Minecraft กระแสกระฉ่อนกระเด้งกระดอนขึ้นขึ้นลงลงอยู่เป็นกระแสพักใหญ่ ตัวเกมมีทั้งเลือกให้เล่นหลายรูปแบบ และหัวเหลี่ยมๆแหลมๆที่เป็นเอกลักษณ์ บนโลกที่กว้างใหญ่และมีอะไรให้ทำมากมายไม่รู้จักจบ เอาชีวิตรอดน่ะไม่เท่าไหร่ แต่คุณต้องรีดจินตนาการออกมาใช้ถึงขั้นสุด แต่ถ้าเป็นโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้อย่าง DayZ ล่ะ เช่นเดียวกับ Minecraft ที่มีซอมบี้และไม่มี quest เน้นเอาชีวิตรอดจากคนเป็นและก็เนื้อเน่าๆเดินได้ ดิ้นรนหาเสบียงเพื่อไปให้ซอมบี้กัดคอตายอย่างนี้ก็ไม่เอา หรือโลกที่มียอดมนุษย์พลังเทพเจ้าล่ะ ไม่มีซอมบี้และไม่ต้องเอาชีวิตรอด ก็ยังนับว่าเป็นเกม Open World ได้เลย เพราะทั้งเกมไม่ได้มีแค่ปล่อยพลังใส่กันอย่างเดียว การที่เกมใดสักเกมหนึ่งต้องใช้วิธีที่หลากหลายในการนำเสนอ ทั้ง First Person และ Third Person อย่างเช่นเกม Borderlands ที่เกมเดินมาถึงเลข สาม ได้สักพักแล้ว แล้วเมื่อไหร่เกมครึ่งชีวิตจะมีเลข สามโผล่มาบ้าง แทนที่ Borderlands จะยัดเยียดให้เดิน quest เป็นเส้นตรง แต่กลับยัดแผนที่ขนาดใหญ่ให้มาแวะฟาร์มเพลินๆจนลืมในเรื่องหลัก รวมถึง Far Cry เกมที่ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกแนว เอฟ พี เอส Open World ตัวเกมในภาคแรกๆ มีโครงสร้างภารกิจเป็นเส้นตรง บวกกับสภาพแวดล้อมที่ดูมีชีวิตชีวา มีภารกิจที่สามารถทำได้หลายรูปแบบ นอกจากปืนขัดลำกล้องที่เป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังมีแอนิเมชันการรักษาที่ซีดไปถึงทรวงแค่มองก็เจ็บไปถึงข้างใน เกม Open World ในสมัยนี้เป็นหน่อของแฟรนไชส์ที่มีอิทธิพลมหาศาล และยังเป็นรากฐานทองคำให้กับเกมรุ่นต่อมา ที่ใช้ความรุนแรงทั้งในการแก้ไขปัญหาและความบันเทิง และเพื่อการก่ออาชญากรรมในหัวข้อต่อไป เกรียนเทพอัตโนมัติ เกมอมตะที่ไม่มีวันตายและไม่มีภาคใหม่มาสักที เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะเกมสามารถขับรถแต่งสีเติมสารล้อหน้าล้อหลังยกเว้นล้อเล่น แต่งปืนในร้าน แต่งปืนในรถ ปั่นจักรยานยิงคน ติดปืนให้รถ แต่งกันชนในร้าน ขับเจ็ตสกีปล้นเรือชาวบ้าน ขับฮอยิงกันมันๆปนกันไป ขับเคลื่อนตีนตะขาบและโยกหน้าทุกคนที่เจอ แม้ว่าในเรื่องในภาคนี้จะสั้นกว่าที่ผ่านๆมา แต่ก็เป็นสูตรที่น่าจดจำของ จี ที เอ V ผมละรอไม่ไหวที่จะเห็นมันอีกครั้งใน PlayStation สิบ ในภาค สาม มีการเปลี่ยนสไตล์ gameplay จากมุมมองด้านบนเป็นมุมมองบุคคลที่ สาม รวมถึงการขยายขอบเขตการกระทำในภาค สี่ ที่มีการปฏิสนธิ ปฏิสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ในร้านอาหาร ถึงแผนที่จะไม่ได้กว้างใหญ่ แต่ทำให้เกมดูใส่ใจรายละเอียดมากกว่าภาคอื่น ซึ่งแน่นอนว่านี่ยังไม่ใช่ความพยายามแรก เมื่อเปรียบเทียบกับเกมเก่าอย่าง Driver ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่มีลักษณะคล้ายกันอย่างหนึ่งคือ มียานพาหนะให้ขับได้อย่างอิสระ แต่ถ้าเป็น Shenmue ที่ไม่มียานพาหนะ ซึ่งเป็นเกมแรกๆที่เป็นผู้บุกเบิกการเดินสำรวจด้วยเท้าเปล่า สามารถซื้อโต๊ะกดน้ำอัตโนมัติและยังเข้า arcade ไปเล่นเกมแก้เครียดได้อีกต่างหาก ถึงจะแพ้แต่ก็ไม่ได้มีแค่เราที่หัวร้อน ถึงจะเก่าแต่ยังไม่เก่าสุด ถ้านับยอดขายคือความสำเร็จ จี ที เอ V คือความทะเยอทะยานที่สมตำแหน่งกับราคาและคุณภาพ แถมยังเป็นลูกรักของ Rockstar ที่ดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุดสักทีโผล่มาทุกแพลตฟอร์ม เมื่อไหร่กูจะได้เล่นภาคใหม่สักที เกือบ สามสิบ ปีที่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดันมีเกมที่มีลักษณะคล้ายกับเกมที่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ มีโลกสามมิติ มียานพาหนะกับเกม Hunter เกมที่กลายเป็นผู้บุกเบิกอย่างแท้จริง และปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ ยานพาหนะงั้นเหรอ สิ่งที่พาเราไปทั่วโลกได้น่ะ ถ้ามองอย่างนั้นเกมแข่งรถทำไมถึงไม่ได้เป็นเกมแรกล่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กับเกมที่ชื่อว่า Wet รูปแบบการเล่น ไม่มีอะไรซับซ้อนแม้แต่ลุงข้างบ้านก็ยังเล่นได้ สามารถขับรถตะลอนไปทั่วซานฟรานซิสโกได้โดยไม่ต้องกลัวน้ำมันจะหมด เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการขับรถได้อย่างอิสระบนแผนที่ที่กว้างใหญ่ นี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ เพราะการเดินทางไกลจำเป็นต้องมียานพาหนะ และโลกที่มียานพาหนะก็เท่ากับเป็น Open World ไปแล้วส่วนหนึ่ง รวมถึงเกม Turbo Split เป็นเกมจำลองการขับรถบนถนนที่เจอไฟแดงทุกๆ ห้าสิบ เมตร จนได้ชื่อว่าเป็นเกมจำลองการขับรถที่สมจริงที่สุดในสมัยนั้น เก่าขนาดนี้ต้องเป็นเกมแรกแล้วใช่ไหม
だが断る。
ในส่วนของเกม อาร์ พี จี Open World นั้นจะยัด quest หลัก quest รองให้เลือกทำได้อย่างอิสระ แต่ถ้ามันยัดให้คุณทำแค่ quest หลักล่ะ แบบนั้นก็ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ เกม Ultima Series ตัวเกมไม่ได้ชื่อว่า Ultima Series แต่มันคือเกม Ultima ที่มีด้วยกันหลายภาคเลยเรียกว่าซีรีส์ก่อนไง ไม่งงเนาะ นับได้ว่าเป็นต้นตำรับสำหรับเกม อาร์ พี จี ตัวเกมเสนอขอบเขตที่น่าประทับใจ และระบบที่มั่งคั่ง สามารถสร้างฐานแฟนเกมได้ไม่ใช่น้อย มีกฎเกณฑ์ที่ไม่ซับซ้อน แม้แต่ป้าข้างบ้านก็เล่นได้ โดยเกมแรกของซีรีส์มีชื่อว่า Ultima The First Age of Darkness ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตัวเกมมีกราฟิกที่เรียบง่ายความชัดระดับ โฟร์ เค ก็ยากที่จะเข้าถึง ในส่วนของ gameplay ก็เหมือนกับเกมในสมัยนี้เนี่ยแหละครับ หาของตีมอนฟาร์มเวลลงดัน และกลายเป็นรากฐานที่สำคัญ รวมถึงหลักสูตรความสำเร็จของ อาร์ พี จี ในสมัยนี้ แต่แผนที่ในเกมไม่ได้กว้างใหญ่เท่าไหร่นัก จึงตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งว่า Open World ต้องกว้างแค่ไหนถึงเรียกว่า Open มีเกมมากมายที่เกิดก่อน Ultima อย่างเกม Acarabed ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือ Rogue ที่สร้างในเวลาไล่เลี่ยกัน และท้ายที่สุดนี้คือเกม ดี แอนด์ ดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และนี่แหละครับคือหน้าตาของเกมที่ถูกยอมรับว่าเป็นเกม Open World เกมแรกของโลก เหนื่อยชิบหายเลย ที่มีสไตล์ อาร์ พี จี เป็นของควบคู่ที่คอยขับเคลื่อนไปด้วยกัน และได้ลงให้กับเครื่องเล่น Plato ที่เดิมทีมีไว้เพื่อการศึกษาของมหาลัยอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา แต่ถ้านับรวมแพลตฟอร์มบนคอนโซลหรือเกมอาร์เคดด้วยแล้วล่ะก็ Jet Rocket ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จากค่ายเกมชื่อดังที่สร้างตำนานไว้มากมาย Sega เป็นเกมขับเครื่องบินรบที่เราสามารถบินได้อย่างอิสระ และมีศัตรูแวะมาให้เรายิงขำๆเล็กน้อย เป็นเกมอาร์เคดที่เก่ามากๆ คลิปที่หามาได้ก็มีแต่คลิปติดลบ โฟร์ เค ไหวก็สู้ ไม่ไหวก็สู้ เพราะถ้าไม่ไหวจะไม่คุ้มกับเหรียญที่หยอดตู้ไป เป็นเกมที่ครองสองตำแหน่งในเวลาเดียวกันเลยนะจะบอกให้ นั่นก็คือเกมแนว Open World และเกมแนว Action Adventure ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Open World ที่มีเนื้อหากว้างๆพอๆกับสไตล์เกม ด้วยความรักในการสำรวจ ความรักในการนอกลู่นอกทาง ความขยันในการดอง quest ได้ให้กำเนิดโลกที่มีชีวิตชีวา เทคโนโลยีที่ก้าวไปข้างหน้า โลกที่สร้างความประทับใจได้อย่างไม่มีสิ้นสุด โลกที่เพียบพร้อม ดินแดนที่ไร้ขอบเขต จินตนาการที่ไม่มีสิ้นสุด โลกที่เปิดกว้าง คือสิ่งสวยงามและเลอค่า ขอบคุณท่านผู้เจริญหน้าตาดีทั้งหลายที่เข้ามาฟังจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับหลุมนี้สวัสดีครับ